อันคือหมายถึงว่าแล้วอั่นพ่อใหญ่ไทยนั่นเลาอยากได้แม่นบ่เลาอยากได้พ่อใหญ่เพิ่นมาแต่น้ำพอดีมาพ้อ
ครับ ครับ
ข้อยสิเอาเครื่องสีข้อยว่าซั่นว่า เอ้า เอาเจ้าสิได้เงินไสเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยหาเองดอกว่า
ครับ
อืมหาเองก็เอาตั่วว่าซั่น
ครับช่างตุ้มครับ วันนี้ผมอยู่ที่ อยู่ที่บ้านบ้านยังก็แม่
เสาเรา
บ้านเสาเล้านะครับอำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดร ครับ นี่นะครับ เห็นพี่ๆถามเข้ามานะครับ ว่าตัวพัดลมมันจะออกยังไงนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะมีสปริงแหวนอยู่เนาะแต่บางรุ่นมันอาจจะไม่มีนะครับ เราจะไปใช้แรงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ไม่ออก ส่วนมากมันจะ มันจะเป็นเกลียวกลับนะครับ แต่มีบางรุ่นนะครับ ที่เป็นเกลียวปกติ เราก็เคาะอย่างนี้นะครับ จับไว้เอามือหนึ่งจับไว้อย่างนี้ ไม่ต้องไปเอาแรงค่ามันนะครับ เนี่ยครับเคาะอย่างนี้ เนี่ยครับออกแล้ว เนี่ยไม่ยากครับวิธีถอด ครับหนึ่งเราก็ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ ช่วยมันด้วยนะครับ มันค่อยจะออกเร็วเนาะครับ ตัวนี้ของแม่เพิ่งได้เปลี่ยนกรอบครั้งแรกนะครับ ผมมาส่งน่าจะ
สองปีกว่าแล้ว
ปีที่สอง
สองปีสินี่ปีสามปี
สองปีจะเข้า จะเข้าสามปี
อืมจะเข้าสาม
นี่ครับมันขาดต้องเปลี่ยนตัวใหม่ ตัวนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ายังใช้ได้อยู่
บ่แม่นบ่ได้สีเขาได้สีดู๋ดู๋เดะ
<laughs> ครับ ถ้าเปลี่ยนครั้งหน้าก็น่าจะได้เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ ถ้ามันบางนะครับ มันจะเตะแกบแรงนะครับทำให้ตัวนี้ขาดเร็วขึ้น แต่อันนี้ยังใช้งานได้อยู่ ผมดูแล้ว
พ่ออยู่
ครับ วันนี้ของแม่มีหลายอาการนะครับ ก็หนึ่งพัดลมแกบนะครับ สอง ฝั่งสีไม่ค่อยจะเกาะนะครับ น่าจะลูกปืนแตก แล้วก็แม่จะเปลี่ยนชุดฟันบดลำนะครับ ถ้าผมทำเสร็จเดี๋ยวผมเทสเครื่อง แล้วก็จะอัดคลิปให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้สอนพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ที่ถามเข้ามานะครับ ว่าถอดยังไงนะครับ ก็ทำตามผมได้เลยครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ